สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับวันนี้ทำไมเอาเบบี้ทีไปอู้ยกระเป๋าก็จะแม่นยัดคักยัดแน่เนาะลูกเนาะ ยัดเอาโพดยัดเอาโพดมื้อนี้ก็สายอีแล้วมารอ รถนักเรียนอีกเช่นเคยอยู่ที่ปากซอย <laughs> มารอรถนักเรียนอยู่ปากซอยอีกแล้วพี่น้อง ตื่นสายทุกเช้าเลย มื้อใดก็บ่ทันรถนักเรียนพี่น้อง นี่วันนี้ใส่เสื้อสีแดงนะคะทุกคน ใส่เสื้อแดง อ้าว ข้าวก็กินบ่ทันพี่น้องให้เพิ่นไปซื้อข้าวกินอยู่โรงเรียน บอกว่าอย่าไปซื้อลูกอมเด้อสั่นซื้อข้าวกินก่อนเด้อยามเช้าว่าซั่น รับปากเฮาอย่างดีสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องว่าสิได้กินข้าวหรือสิกินหยังหนูจะกินอะไรวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ เออละไอ้มัดดีๆคำแพง
กินซีฟู
ฮะ
กินซีฟู
กินซีชู กินชูชิ <laughs> หนาวหลายเว้าบ่ออกเบิ่ง
เออ
เกือกเลยเสื้อผ้าเปื้อนเลอะเทอะหมดเลยอะ
เพื่อน
เอ้ยเริ่มเป็นบ่าวแล้วพี่น้อง เริ่มแบบมัดสายรองเท้าเองเป็นแต่ก่อนแต่กี้มัดบ่เป็นได้ต้องใส่แบบสายอะไรสายรัดพลาสติกใช่ไหมลูก
เออแม่
สายที่มันเป็นแบบสายคาดรองเท้าแบบพลาสติกอะทุกวันนี้คือแบบว่า
แม่
ใส่แบบ เชือกมัดเองได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเก่งแฮงลูกแม่ เริ่มพัฒนาตัวเองได้ดีมาก
ฝึกไปฝึกไปมันก็จะได้เองเลย
เออฝึกไปฝึกไปก็จะได้เองใช่ไหมลูกอุ้ยยังรอเลยบ่ด่ะอุ้ย รอเลยว่ะลูกไผว่าคือรอแต่ว่า ลูกชายแม่คือรอแต่ว่าพุ่นนะ <laughs> เบิ่งเอายืนเท่ๆยืนเท่ๆสิ หล่อมากมาย ปีหน้าก็ขึ้นปสองเลยได้นี่ ขึ้นปสองนี่ สิเฮ็ดหยังซอยแม่ได้บ้างเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> โอ้ยผู้บ่าวน้อยของแม่ ขึ้นปสองก็ บ่รู้ว่าซั่น เดี๋ยวรอรถก่อนรถเขาบ่ทันมาอยู่ค่ะ เขาเขาไปรับอันนักเรียนอยู่ในซอย เดี๋ยวก็มาเราก็นั่งรอเขาไปก่อน สวัสดีทักทายทุกคนยามเช้าหน่อยสิ สวัสดีทักครับผม หนาวแฮงพี่น้องอาบน้ำเบิ่งหัวยังเปียกๆอยู่เลย <laughs> อาบน้ำยามเช้ามันสิสดชื่น ถ้าบ่อาบเมื่อวานได้ไหมเมื่อวานอาบน้ำไม่ทันเป็นยังไง มันเป็นง้อยๆเงาๆมันเป็นไม่สดชื่นเลยพี่น้อง แบบว่า คนเคยอาบน้ำแล้วบ่ได้อาบน้ำแล้วมันรู้สึกเป็นง้อยๆเงาๆมันบ่กระปรี้กระเปร่ามื้อนี้กระปรี้กระเปร่าเด้ทุกคนเนี่ยแบบสดชื่นอย่างแรงเลยอะเต้นเพื่อให้เหงื่อมันออกเหรอ ฮะ <laughs> เอาอะ เอาเอาไหน พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพฤหัสก็เออมื้ออื่นวันพุธเนาะพุธพฤหัสศุกร์กะได้หยุดค่ะทุกคนพุธพฤหัสศุกร์ก็ได้หยุดห้าวัน หยุดปีใหม่หามือผู้ใดพี่น้อง คลิปนี้ก็พาทุกคนมาหารถนักเรียนคือเก่าคือเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาบ๊ายบายก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยอ่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเอาดิเอาขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
เอาดังๆสิเอาดังๆก่อน
ถ้ามันพูดไม่ออก
เอาทำไมพูดไม่ออก ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
<laughs> วันแรกผู้ใดสิมาเที่ยวงาน คืนสู่เหย้านะคะ ของโรงเรียนบ้านหนองแปนนะคะ ทุกคน มีหมอลำ ไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อบัดแรกนี่ นี่แหละ เข้าไปในซอยนี่ เข้าไปในซอยข้างในนี่ค่ะ ก็จะมี กิจกรรมยามกลางคืนค่ะหุ่นรถมาแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็มาทักทายทุกคนยามเช้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย